แพ็ค Pokemon ทั้งหมดที่ผมจะเปิดในวันนี้ได้รับการสนับสนุนมาจากร้านสหพลการการ์ดครับ ที่ตั้งของร้านจะอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะ อยู่ด้านหลังเซ็นทรัลอยุธยาครับ ผมจะทิ้งลิงก์ปักหมุดไว้ให้ด้านล่างนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นการ์ด Pokemon เนี่ยก็สามารถ walk in ไปที่ร้านได้เลยครับ ทางร้านมีบริการรับสอนเล่นนะ หรือว่าถ้าเล่นเป็นอยู่แล้วทางร้านก็มีการจัดยิมแข่งขันกันตลอดทั้งอาทิตย์ ไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หรือหน้าเก่าก็เข้ามาจอยกันที่ร้านได้เลย แถมนอกเหนือจากการ์ด Pokemon ทางร้านก็ยังมีเกมการ์ดอื่นๆ ให้ได้เลือกเล่นกันอีกมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็น Vanguard Shadowverse Evo หรือว่า Battle Spirit หรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้อยู่จังหวัดอยุธยาก็สามารถเข้าไปส่อง Shopee ไปส่องโซเชียลมีเดียต่างๆ ของทางร้านได้ครับ ซึ่งณตอนนี้ทางร้านก็ทำโปรโมชั่นร่วมกับผมอยู่นะ ถ้าใครสั่งซื้อสินค้าของทางร้านผ่าน Shopee เนี่ยสามารถใส่โค้ดสหออซซี่รับส่วนลด 100 บาทสำหรับยอดสั่งซื้อที่มีมูลค่า 1,500 บาทขึ้นไปได้ครับ หรือว่าถ้าไม่สะดวกสั่งผ่าน Shopee ทางช่องทางอื่นๆ ก็จะได้รับส่วนลดเหมือนกันนะ ถ้าบอกว่ามาจาก TheOzzy ไปที่หน้าร้านบอกว่ามาจากออซซี่ก็ได้ลดเหมือนกันครับ ก็ฝากร้านสหพลการการ์ดไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย ต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปดูผมเปิดแพ็คกันดีกว่าครับ ว่าจะได้อะไรเด็ดๆดวงๆบ้าง ไปดูกันเลย ลุยนะครับ pack opening มันอาจจะตะกุกตะกักหน่อยนะครับ มันอาจจะตะกุกตะกักหน่อย และนี่ก็คือฮัตซัมฮัตซัมใบนี้คืออะไรฮัตซัม EX แบบว่าฟุ้งฟุ้งฟิงฟิงใบนี้คือ RR ทำไมผมดูแล้วมันคือ อ๋อ RR RR เห็นละเห็นละ RR RR คือ double rare เป็นการ์ด Pokemon ตัวใหญ่กิมมิคประจำภาค เป็นตัวหลักในการจัด deck deck มักจะจัด around การ์ดใบนี้กล่องหนึ่งมี 4 ใบ และไม่ออกตัวเดิมซ้ำกัน โอเค เข้าใจแล้ว แล้วก็ใบนี้มัคคาโก มัคคาโก rare rare ครับใบนี้ มุมกล้องเท่เกิน เฮ้ย คุณ ตกลงกันก่อน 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 อย่าเฮ้ยไปเรื่อย โอเคปะอย่าเฮ้ยไปเรื่อย ขอร้อง กูไม่รู้ไง ไม่รู้ไงว่าเฮ้ย เฮ้ย ของดีจริงหรือมันเฮ้ยหลอก อย่าเฮ้ยไปเรื่อย ขอร้อง เฮ้ยเกลือ ปั๊บ booster เก็บไว้อัพการ์ด อย่าหลอก เออ อย่าหลอก เชื่อง่าย คนไม่รู้ เฮ้ย ผมเห็นแป๊บๆผมเห็นแป๊บๆผมเห็นไพ่แบบสอบถาม วิกทินี่ วิกทินี่ แล้วก็ดาเทนกุ AR AR แชท อันนี้เฮ้ยได้หรือยัง อันนี้เป็นล้าน เป็นล้านเฮ้ยกูเชื่อแชทได้ไหมเนี่ย กูเชื่อแชทได้ไหมเนี่ย AR มาแล้ว เออ มันดีกว่า RR ใช่ไหมล่ะ มันดีกว่า RR นะครับ ดาเทนกุ สวยสวยสวย ไม่ถึง100ไม่เป็นไร มันใช้ได้ปะล่ะ มันใช้ได้ปะล่ะ ถ้ามันเท่ด้วยแล้วมันเก่งด้วย มันก็จะคุ้มค่ามากนะครับ อะไรไม่รู้แต่ art สวยอ๋อครับ กล้องสั่น กล้องไม่ได้สั่น มือสั่นนะครับ กล้องไม่ได้สั่น มือสั่น แล้วก็ใบสุดท้าย เซราโอรา ขออ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ AR คือ art rare เป็นการเอาการ์ด Pokemon ระดับ CUR มาทำเป็น Full Art มีการวาด art ใหม่และสวยกว่าใบปกติ ระดับนี้กล่องหนึ่งจะมี 3 ใบและจะไม่ออกซ้ำในกล่องเดียว ราคาแต่ละใบจะขึ้นอยู่กับว่าใบนั้นเก่งแค่ไหน ก็แปลว่าใบที่ผมเพิ่งเปิดได้เมื่อกี้ไม่เก่ง โอเค เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ก็คือสวย แต่เก่งไม่เก่งก็อีกเรื่องหนึ่ง Not Strong แบบสอบถาม Victini again Victini again โคโนฮานะ again เอเนโค เมทากรอส เอ้ยแล้วทำไมอันนี้ไม่มี R เลยวะ ฮัลโหลทำไมอันนี้ไม่มีอะไร ไม่มีแม้แต่ความระยิบระยับ ฮัลโหล นี่คือรสชาติของความเค็ม โอเคไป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 เลยบูธนั้นราคาเท่าฮัตซัมเมื่อกี้เลย อะไรวะ ทำไมการ์ด rare ผมมันราคาตกต่ำเหลือเกินนะ อาบูริ อาบูริ ชาเดม ชาเดม คินิโคโค คินิโคโค เอเน โคโลโล และไปกันที่ซองถัดไป ไปกันที่ซองหน้า คิโนกัชชา เมกาทรอส และ แล้วกูไปอย่างไว แล้วกูไปอย่างไว โอเคผมเริ่มสัมผัสได้แล้วครับ ผมเริ่มสัมผัสได้แล้ว สัมผัสได้ถึงความเค็มที่มันกำลังเกิดขึ้น เนียฮีท และ มิโรดอน มิไรดอน อันนี้เป็นล้านน่ะ ถ้าตามแชทอ่ะ ตามแชทบอกใบนี้เป็นล้านน่ะใบนี้เก่ง โอเค เดี๋ยวเก็บไว้นะครับ เก่งเดี๋ยวเก็บไว้ ไอช่องแชทที่บอกล้านหนึ่งอ่ะ เดี๋ยว stream จบ เดี๋ยวผมทักไปนะครับ เดี๋ยวผมทักไปซื้อผมด้วย เบโลเบล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแป๊บๆเห็นแป๊บๆเนียบี เนียบี เฮ้ย เฮ้ย AR ครับ เมทากรอส แชท อย่าเฮ้ยไปเรื่อย อย่าเฮ้ยไปเรื่อยแชท10 บาท 40,000 ของดีใช่ไหมอันนี้สาร้าน สาร้านคืออะไรวะสาระไอ้ที่ผมติดคำว่าร้านไปแล้ววะอะไรไม่รู้เก็บไว้ก่อนนะครับเมกาทรอสแชทผมหลอนเฮ้ย หยุดเฮ้ยได้โปรดเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย SR การถอดรหัสของผู้ข้างไข ผู้ข้างไขรหัสลับ อันนี้ยังไง อันนี้เฮ้ยจริงเฮ้ยปลอมเฮ้ยจริงเฮ้ยปลอมแชทวันนี้เท่าไหร่1,000รวยแล้วรวยแล้วผมรวยแล้วรวยแล้วเลือกการ์ดที่ชอบ2ใบจากสำรับการ์ดฝั่งเราสับสำรับการ์ดที่เหลือเรียงการ์ดที่เลือกตามลำดับที่ชอบใส่กลับไปด้านบนของสำรับการ์ดการ์ด trainer support ว่ะเก็บไว้ดีๆใช่ไหมเก็บไว้ดีๆใบนี้โอเค โอเค เอาผมรู้ละผมรู้ละใบไหนของจริงแชทจะไหลผมรู้ละถ้าใบไหนของปลอมเนี่ยมันจะเฮ้ยกันหลอกๆอยู่นิดหน่อยใบไหนของจริงนี่คือเฮ้ยทั้งแชทโอเคผมรู้ละรู้หลักแล้วใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเข้าไปแวะเวียนดูร้านสหการการ์ดสหพลการการ์ดด้วยครับร้านอยู่หลังเซ็นทรัลอยุธยาใครอยู่อยุธยาเข้าไปดูได้เข้าไปลองได้เอ้ยยังไม่ทันเห็นอะไรเลยเฮ้ยแล้วฮัลโหลยังไม่ทันเห็นอะไรเลยเฮ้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 ยผมเห็นแล้วผมเห็นละ เฮ้ยผมเห็นนิดนึงมักแม็กและ และ นักรบเหล็กธรรมดาปะนี่มานี้ไปให้ไวไม่เชื่อแล้วไม่เชื่อแล้วคุณหลอกผมอันเนี้ยมาทำฮงทำเฮ้ยอันนี้หลอกอันนี้หลอกขอพีคไปดูข้างหลังปั๊บ อะไรอะ AR อาบูรีอาบูรีว่ายังไงแชท AR อาบูรีอาร์ตเต็มของอาบูรีแต่สวยสวยนะสวยนะเก่งไหมไม่รู้รู้แค่ว่าสวยโอเคเฉยๆเท่ากับตอนนี้ผมการันตี AR ครบหมดแล้วเหรอ แล้วต่อไปนี้ผมก็จะไม่ ได้ AR แล้วเหรอหรือว่าถ้าผมโชคดีผมก็ได้ AR อยู่ดี เป็นเรื่องของดวงของวาสนาเหรอเหลืออีก2ผมว่าออสมีดวง ได้ยินอย่างนี้แล้วผมก็ชื่นใจว่ะทางร้านส่งไอ้นี่มาให้ด้วยนะ ทางร้านส่ง Compact Deck มาให้ด้วยเดี๋ยวผมค่อยไปเปิด Compact Deck ฝึกเล่นกับพี่เพชรนะครับ อยู่บ้านเล่นกัน2คนสรุปที่เปิดมาได้แพงที่สุดคือไอเทรนเนอร์ใบนั้นใช่ไหม เทรนเนอร์ผู้หญิงให้ออสตัดกลางซองแล้วเปิดมันเสียดายการ์ดนะ มันเสียดายการ์ดนะครับผู้ชายเหรอตัวเมื่อกี้ผู้ชายเหรอตัวเมื่อกี้ไม่ใช่ผู้หญิงเหรอ เฮ้ยเฮ้ยผมเห็น แชทซองนี้ผมเห็นเดี๋ยวเราค่อยค่อยไปเลยค่อยๆไปเลยผมเห็นเฮ้ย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  ปิกาจู เฮ้ย ทากาโอกาเอ็น double rare นะครับกาโอกาเอ็น double rare ใบนี้ 8,000 ใบนี้ 8,000 ถ้าตามช่องแชทบอกถ้าเชื่อช่องแชทตอนนี้ก็คือผมรวยแล้วผมเป็นเศรษฐีแล้วแต่ดูแล้วผมเชื่อไม่ได้นะครับ มาแล้วแชทเฮียไป มีแทง
โอ้ยเป็นสีชมพูด้วย
เฮ้ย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 มามามา มามา มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยบีเห็นหมดแล้ว เห็นหมดแล้วค่อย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  ค่อยค่อยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ว่าไงอันนี้ว่าไงแชท Prime Catcher ไอ้นี่หรือเปล่า Ace Spec เชื่อเป็นล้านเบบีไปนี่เป็นล้านอันนี้คือของใหม่ที่มันเพิ่งเพิ่มมาในแพ็คนี้ใช่ไหม800 900คือทั่วไป Ace Spec เชื่อพี่เพชรของจริงว่ะ
มันดีจริงเหรอ
เออดีจริงเนี่ยเบบีในช่องแชทบอก300,000อะ300,000อะใบนี้เขาหากันให้ควัก800 บาท
ตอนแรกกูจะเชื่อละ ว่าแค่ควักมันแบบแปลก
เป็นพันเป็นพันเป็นพันเฮ้ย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  อะไรอะ อะไรอะ ลิกิคิรินนะครับลิกิคิริน double R ใบนี้ว่าไงใบนี้ว่าไงเราก็สนุกเหมือนกัน เบบีใบนี้เป็นล้าน วันนี้เป็นล้านพี่เพชรมาเปิดแพ็คเดียวได้สรุปออสเกลือหรือพี่เพชรดวงดีคือผมเปิดแพ็คที่มันไม่ดีไม่ดีออกไปก่อนแล้วไงมันก็เหลือแต่แพ็คดีๆให้พี่เพชรเปิด คุณจะมาว่าผมอย่างนี้ไม่ได้ผมเห็นนะผมเห็นขอบนิดนึงนะผมเห็นนิดนึงนะคูชีต คูชีต คูชีตผม คิโนกัชชาคิโนกัชชาผมเห็นนิดนึงเห็นนิดนึง ตาผมฝาด ตาผมฝาดไปเองเปิดจากข้างหลังใช่ไหมเปิดจากข้างหลังเปิดจากข้างหลังแล้วเอา2ใบ2ใบนี้ไปไว้ข้างหน้านี่นะครับทุกคน แพ็คนี้ครับ แพ็คนี้การันตี นี่ฉีกออกมา เฮ้ย อย่าอม เอี้ยวซ้ายทีเอี้ยวขวาที ปั๊บ เบบี้เปิดดิ ขออนุญาตใช้ดวงขออนุญาตใช้ดวงพี่เพชรนะครับผมรู้สึกว่าผมไม่ไหวแล้ววะพิกาชู เวเลเบล อาบูรีเฮ้ย เบบี ใช่ปะเนี่ยปั๊บ จีจีรอนนะครับ น่าจะอ่อนน่าจะอ่อนแต่อย่างน้อยมันก็มีปั๊บอะ ฮึบ RR นะครับหัวเหล็กที่ไม่ใช่ใจเหล็กเฮดสตีลวันนี้ของจริงเขาหาให้ควักเหรอกูเริ่มไม่เชื่อแล้วพอมันวิบวับหน่อยแชทมันไหลเลยฮัลโหลผมรู้สึกว่าผมเชื่อใครไม่ได้แล้วบนโลกใบนี้นอกจากคุณเอสคาวารอนกับคุณอลิสนะครับอ่ะสวยสวยสวยตัวหน้ากล่องใช่ไหมตัวหน้ากล่องจบแล้วสรุปเราได้อะไรบ้างวะสรุปแพ็คนี้สนนราคาผมเกลือหรือผมอะไรผมเกลือหรือผมอะไรผมมีอันนี้มันบรรดาการ์ด rare ทั้งหมดคือถ้าตามราคาประเมินช่องแชทวันนี้ผมก็รวยแล้วอะใช่ไหมวันนี้ผมก็ซื้อบ้านได้10หลังอะถ้าให้ช่องแชทประเมินราคานะเท่าที่เห็นอะดีไม่ดีอาจจะบ้าน10หลังบวกกับเรือยอชต์อะไรเงี้ยตามราคาประเมินแชทอะนี่คือทั้งหมด เลิก stream รวยแล้วราคากล่อง 1,400 ซองที่ได้รวมๆประมาณ 2,000 บาทจัดไปครับอยากเปิดกล่องแล้วไม่เกลือ ได้กำไรอย่างนี้อย่าลืมไปซื้อกล่องที่สหพลการการ์ดนะครับ สนุกดีว่ะ สนุกดีว่ะไม่รู้เรื่องอะไรหรอกนะแต่เปิดกาชาแล้วสนุกดีนะครับมาละ เปิดฟรีสนุกนะครับเปิดเองกุมขมับ <laughs> หลังจากนี้อาจจะต้องเข้าวงการเปิดเองนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขอบคุณสหพลการการ์ดอีกรอบหนึ่งสำหรับการสนับสนุนรอบนี้นะครับสั่งซื้อสินค้าของร้านสหพลการการ์ดทาง Shopee ใส่โค้ด TheOzzy ได้นะลด100 บาทสำหรับออเดอร์ที่มีราคา 1,500 บาทขึ้นไปหรือถ้าใครอยู่อยุธยาก็แวะไปที่หน้าร้านได้นะครับเชิญท่านอยุธยาบอกว่ามาจาก TheOzzy ก็ได้ส่วนลดเหมือนกัน ไปเฮ้ยเชี่ยกูตัดโดนการ์ดตัดโดนการ์ดแท้ผมตัดโดนการ์ดเฮ้ยล้อเล่นไม่โดนเป็นไงความรู้สึกของคนที่มันโดนหลอกอ่ะ เป็นไงไม่โดนมากับ เกษากระพือระดับ rare นะครับระดับ rare เฉยๆความสามารถคือสยายปีกคืนเดือนมืดชื่อมันเท่เลยวะชื่อความสามารถเท่จังเลยแล้วก็อิรุกะแมนนะครับตัวนี้ดีมากเหรอดีมากแต่เป็น rare เฉยๆอะดี ดาบุรัน และ ฟ้าขนองคลั่งฟ้าขนองคลั่ง double rare ความสามารถคือเสียงคำรามระเบิดและฟ้าคำรามสุดขีดนะครับวันนี้เทพเหรอวันนี้หน้าตู้ยังต่ำก็ 2-3 ล้านเหรอพูดเป็นเล่น50 บาทเท่านั้นแหละประมาณ 70 ถึง 100ขอบคุณครับขอบคุณคุณเอสคาวารอนที่จริงใจโกร็อกกอน และเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ยังไง ปั๊บ เกงก้า RR double rare นะครับความสามารถคือคำสาปกัดกินและ Trick Step วันนี้ว่าไงวันนี้ว่าไงไม่รู้แต่สวยดีนะไพ่สวยดีว่ะ10 ล้านใบนี้เศรษฐีจีนหาอยู่อ่ะใบนี้คนเล่นเขารู้กันหรือเปล่าคนเล่นเขารู้กันและ จีรามี AR วันนี้ว่าไงชาร์จผมเริ่มไม่เชื่อกับเฮ้ยคุณแล้วนะเว้ย เอาจริงไม่ใช่เริ่มไม่เชื่อไม่เชื่อมานานแล้วนะครับ AR คือการเอาการ์ด Pokemon ระดับต่ำๆกว่ามาทำเป็น full art ด้วยการวาด art ใหม่ร่างนี้ประมาณ30 บาทโอเค The Ghost นก nothing ขนมปังมีราคาเหรอขนมปังมีราคาเป็นร้อยเหรอเอ้าไอใบแบบนี้ก็มีราคาเหรอผมนึกว่าเราต้องแบบวิบวับวิบวับของเล่นเลยใส่สีแทบทุก deck โอเค ใบเก่งๆมันก็แพงหมดใช่ไหม ใบเก่งๆมีราคาหมดปั๊บ จันคำรนระดับ R ปีกลูกศรสนองแค้นโอ้โหชื่อระดับ R เฉยๆครับอะไรใบนี้ ปั๊บ โนโกโนโกก็จิไม่น่าเก่งเลยอะไม่น่าเก่งเลยอะแรเฉยๆครับยาคุเดะ และ ว้าว SR ครับโดโดโทสโดโดโทส EX SR ว่ะเศรษฐีออสรวยแล้วรวยแล้ว SR คือ super rare เป็นการเอาการ์ด Pokemon ระดับ double rare และการ์ดเทรนเนอร์เป็นคนมาทำให้สวยขึ้นต่อ Pokemon จะเป็นการ์ดซูมออกเต็มตัวและเปลี่ยนสีพื้นหลังเทรนเนอร์เป็นภาพ close up การ์ดที่อยู่ตั้งแต่ระดับนี้เป็นต้นไปจะอยู่การันตีประจำกล่องออกแน่ๆกล่องละ1ใบมีโอกาสเล็กน้อยที่จะเบิ้ลเป็น2โอเค SR เดี๋ยวไม่แพงเหรอเสียใจว่ะแปลว่ากล่องนี้ SR ผมก็จะไม่ได้แล้วป่ะยกเว้นผมจะโชคดีจริงๆนิดนึงนิดนึง บี ออไดนะครับน่าจะอ่อนปะ เต่า น่าจะอ่อน AR AR Lanculus ตัวนี้ว่าไง สวยนะ แต่ยังไงไม่รู้ 50 บาท ไม่ได้ใช้ไม่มี deck so sad ว่ะและ กล่องปลุกพลังกล่องปลุกพลังระดับ A spec A spec ไปนี้ว่าไง นี่ว่าไงเขาว่าขาดตลาดกันอยู่เขาว่าขาดตลาดกันอยู่150 บาทเท่านั้น ขอบคุณครับ รีบเอาไปเติมตลาดให้ไวเลยซัมเฮเดอร์ RR อูมิทริโอ EX การ์ดทองหรือการ์ดเกลือ ตอนนี้เท่าที่เปิดมาเป็นเกลืออยู่นะครับใบนี้ว่าไงอูมิทริโอเก็บไว้ เฮ้ย เพลิงทะลวง EX ตัวนี้อยู่หน้าบล็อกใช่ไหมอยู่หน้ากล่องปะวะ การหน้ากล่องนะครับ ไม่น่าแพง ใบเล่นใช่ไหมเท่าไหร่แชท ขอราคาที่จริงใจ 50 บาทรวมส่ง ไม่รู้ว่าเป็นยังไงแต่ R box R box AR ครับ มาในกล่องสุดท้ายความสามารถคือเขี้ยวแห่งความมืดและพิษตกกระจายเฮ้ย ไม่เหลือ เกลือล้วนๆ ขอบคุณครับ <laughs> ก่อนจะไปเปิดบล็อกสุดท้ายนะครับ ฝากสหพลการการ์ดอีกรอบหนึ่งนะ ร้านอยู่หลังเซ็นทรัลอยุธยาครับ ใครอยู่แถวอยุธยาก็แวะไปเล่นการ์ดที่ร้านได้ แพงสุดในแพ็คนี้คืออะไร ลิซาดอนเหรอ แพงสุดในแพ็คนี้คือลิซาดอน แล้วก็ หวีชื่ออ่านว่าอะไรวะ <laughs> ชื่ออ่านว่าอะไรแชทอวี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  วีอี อีอีเผาด้วยความอิจฉานะครับชื่อจีนโมเมนต์อูวูไม่น่าใช่อูวูอีอีชื่ออีอีนะครับระดับ double rare ปั๊บ ลิซาดอน EX ลิซาดอน EX แชท วันนี้ว่าไงวันนี้ว่าไงอันนี้ลิซาดอนลิซาดอนแต่มันไม่ดำอ่ะเนที shiny เนที shiny ว่าไงเนที shiny แพงไหมอันนี้แบบมีดาวระดับ S ครับ shiny ผมเพิ่งเห็นสตอนล่างโหด20 บาทเหรอใบนี้ วันนี้100มีโด S อยู่ตรง rate เห็นแล้ว เชี่ยลิซาดอนมันมาแต่มันไม่ขาวดำมาดิอะไรวะเสียใจวะลิซาดอนเป็น meta tier 1ความสามารถคือปกครองแดนชำระล้าง Burning Death ยังเล่นไม่เป็นนะครับเดี๋ยวไว้ค่อยไปฝึกเล่นและ ว้าว วันนี้ SSR ครับลาวโบน EX ลาวโบน EX วันนี้ shiny ว่ะ shiny เกลือขอบคุณครับวันนี้เขาหากันให้ควักแต่สวยนะแล้วก็ ออนเวิร์น ออนเวิร์น EX double rare ฟอยแบบนี้100บวกเหรอ double rare นันจาโมผู้หญิงชอบผู้หญิงชายเถื่อนชอบแพงเพราะซิมโอเคผมครับระวังกาแล็กตัสคนละเกมคนละเกมและ งายักษ์ EX แบบ double rare งายักษ์ครับแชทเค็มๆและ รอยล้อเหล็กรอยล้อเหล็ก double rare แชทแม่งเฮ้ยทุกใบเลยไม่เชื่อแชทแล้ว <laughs> เคนทารอส เป้าเจียนเป้าเจียนเป้าเจียน EX double rare แสบตาเป้าเจียนตัว meta เกลือสีฟ้าเป้าเจียนนะที่เหลืออีก3กล่องไม่ใช่3กล่องเหลืออีก3แพ็คหนึ่งในนี้มี God Pack อยู่เหมือนเห็นของดีเหรอ ติ่งลู่ ติ่งลู่ EX ผมเห็นอะไรดำๆแชทผมเห็นอะไรดำๆแชท แชทเบา แชทเบา แชทเบาปั๊บ ใครอ่ะใครโบตันโบตันคือใคร ใครคือโบตันแชทโบตัน SAR วันนี้ว่าไง50 ล้านพันเหรอ1,000เอ๊ะทำไมราคาตกไปจังทำไมราคาตกไปจังวะ EV Enjoyer กิ่งมีราคาหมด SAR ครับน้องโบตัน 1,000 บวกบวกเอาจัดไปมาแล้ววะแพงที่สุดที่มีตอนนี้ต่อจากนี้คือกำไรโนโนะคุราเกะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีอะไรทั้งสิ้นโบตันธรรมดา และ ไคโรดอน EX แล้วไม่มีอะไรแล้วเย่ เย่ <laughs> สแนปซองนี้ก็แตกแปดแค่ผมเสพติดการเปิดการ์ดแล้ววะเสพติดการเปิดการ์ดแบบของจริงวะ